You are listening to The Screen Addict. Please welcome your host.
ก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ฟังทุกคนด้วยนะคะ เราแมวเบียนเองค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ The Screen Addicts รายการที่จะรีวิวและแนะนำหนังซีรีส์ต่างๆ ที่ทำให้เรานั่งดูติดจอไม่ยอมลุกไปไหน ให้ทุกคนได้ไปลองหามาชมกันบ้างนะคะคุณผู้ฟังคะ มีภาพยนตร์เลสเบี้ยนอยู่เรื่องหนึ่งนะคะ ที่ได้เปิดตัวและออกฉายไปเมื่อปลายปีที่ผ่านมานี้นี่เองค่ะ ปรากฏว่ากระแสค่อนข้างมาแรง แล้วก็มีคนพูดถึงมากเลยทีเดียวนะคะ ไม่ใช่แค่นั้นค่ะ ยังได้รับเสียงตอบรับจากคนดู และคำวิจารณ์จากนักวิจารณ์ไปในแนวทางที่ดีอีกด้วย แล้วก็ยังได้กวาดรางวัลจากเวทีต่างๆ ไปมากพอสมควรอีกด้วยล่ะค่ะ เราเองนะคะจึงให้ความสนใจกับภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่ใช่น้อยเช่นกันค่ะแต่ก็มีเสียงลือเสียงเล่าอ้างออกมาเช่นกันนะคะว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยมันดีมากๆ ชนิดที่ว่าสามารถฆ่าแครอลภาพยนตร์เลสเบี้ยนอันดับหนึ่งในใจของเรา หรือใครหลายๆคนได้เลยนะคะ ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยดีขึ้นหิ้งเป็นภาพยนตร์เลสเบี้ยนที่ดีที่สุดตลอดกาลแทนได้เลยล่ะค่ะได้ยินแบบนั้นเนี่ยเราก็ไม่ได้รู้สึกโกรธอะไรนะคะ แต่เรามีความอยากรู้อยากเห็น อยากที่จะพิสูจน์ข้อเท็จจริงที่ว่านี้ซะหน่อยนะคะ ว่ามันเป็นอย่างที่เขาว่ากันจริงๆไหมบวกกับนะคะมีคน request ขอภาพยนตร์เรื่องนี้เข้ามาด้วยนะคะ อันนี้เนี่ยเราก็ต้องขอขอบคุณคนที่ request เข้ามาด้วยนะคะ เราจัดการรีวิวให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ดังนั้นนะคะในเทปนี้เนี่ยเราก็จะมารีวิวภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่า Portrait of a Lady on Fire กันค่ะ สำหรับ Portrait of a Lady on Fire นะคะ ก็จะเป็นภาพยนตร์ฝรั่งเศสค่ะ แนวโรแมนติก ดราม่า ประวัติศาสตร์ แล้วก็ย้อนยุคนะคะ ของค่าย Lily's Films ค่ะ ซึ่งก็ได้ออกฉายไปเมื่อปี 2019 ที่ผ่านมานี้นี่เองค่ะสำหรับเรื่องราวคร่าวๆย่อๆของภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ Portrait of a Lady on Fire ก็จะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในปลายศตวรรษที่ 18 ณ ประเทศฝรั่งเศส เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับมาริยานนะคะ จิตรกรหญิงคนหนึ่ง ซึ่งเธอได้ถูกจ้างวานโดยครอบครัวที่มีฐานะ ให้เดินทางไปอาศัยอยู่ในคฤหาสน์บนเกาะกลางทะเลเป็นเวลา1สัปดาห์ และต้องวาดภาพเหมือนของเอโลอีส ลูกสาวของพวกเขาให้สำเร็จค่ะ เพื่อที่ว่านะคะ พวกเขาเนี่ยจะได้นำภาพวาดชิ้นนี้ ส่งไปให้กับชายคนหนึ่งในเมืองมิลาน ประเทศสเปน เขาคนนี้เนี่ยก็เป็นว่าที่อนาคตสามีของเอโลอีสนั่นเองค่ะ ซึ่งหล่อนนะคะก็กำลังจะถูกครอบครัว จับคลุมถุงชนแต่งงานกับเขา โดยที่หล่อนเนี่ยก็ไม่ได้เต็มใจนะคะ ในเวลาอันใกล้นี้นี่เองค่ะ แต่ว่านะคะการที่มาริยานจะวาดภาพของเอโลอิสให้ได้นั้น มันไม่ใช่เรื่องที่ง่ายๆเลยค่ะ จิตรกรฝีมือดีที่เคยถูกจ้างวานมาก่อนหน้านี้ก็ทำไม่สำเร็จนะคะ เพราะเอโลอิสรู้ดีนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้น หากภาพวาดนั้นเนี่ยถูกวาดขึ้นมาจนเสร็จสมบูรณ์ หล่อนนะคะจึงได้หลีกเลี่ยง ไม่ยอมให้จิตรกรเห็นหน้าของเธอ ไม่ยอมให้จิตรกรวาดภาพของเธอสำเร็จค่ะ มาริยานนะคะจึงจำเป็นที่จะต้องใช้กลอุบายหลอกล่อ ด้วยการตีตัวเข้าหาเอโลอิสในฐานะเพื่อนเดินเล่นชั่วคราวที่แม่ของเธอจัดหามาให้ค่ะ โดยที่ในระหว่างการเดินเล่นระยะเวลาสั้นๆกับเอโลอิสในทุกๆวันนะคะ มาริยานเนี่ยจะต้องคอยจ้องมอง แล้วก็สังเกตใบหน้า สีหน้า แล้วก็แววตาของอีโลอิสนะคะ และจดจำเอาไว้ค่ะ เพื่อนำไปวาดออกมาเป็นภาพในภายหลังนะคะ ในตอนแรกนะคะมันเป็นเรื่องที่ยากลำบากมากๆเลยล่ะค่ะสำหรับมาริยาน เนื่องจากเอโลอิสเนี่ยเพิ่งจะเสียพี่สาวของตัวเองไป เพราะฆ่าตัวตายหนีการถูกจับคลุมถุงชนนะคะ หล่อนเนี่ยกำลังอยู่ในสภาวะโศกเศร้าและโกรธแค้น หล่อนเก็บตัวและไม่ยอมเปิดใจยอมรับใครง่ายๆนะคะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดเลยเนี่ยคือไม่ว่ามาริยานจะพยายามวาดภาพออกมาให้ดีมากแค่ไหน มันก็ยังไม่ได้ดั่งใจเธอสักทีค่ะ แต่เมื่อเวลาผ่านไปค่ะ ความใกล้ชิดทำให้มาริยานกับเอโลอิสเริ่มที่จะไว้เนื้อเชื่อใจกัน แล้วก็สนิทสนมกันมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ว่านะคะความรู้สึกนี้ที่ได้ก่อตัวขึ้นมาระหว่างทั้งคู่ มันเป็นอะไรที่ลึกซึ้งมากเกินกว่าคำว่าเพื่อนค่ะ มันคือความรัก ความรักที่ได้นำพามาซึ่งความสุขสม และความเจ็บปวดแก่ทั้งคู่อย่างคาดไม่ถึงเลยทีเดียวนะคะ ก็หลังจากที่เราได้ชมภาพยนตร์เรื่องนี้จบไปนะคะ เราก็มีความรู้สึกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยเป็นภาพยนตร์เลสเบี้ยนเรื่องหนึ่งที่มหัศจรรย์มากๆ เป็นภาพยนตร์ที่ทำออกมาได้สวยงามมาก ราวกับว่าเป็นผลงานศิลปะชิ้นหนึ่งมากกว่าด้วยซ้ำไปนะคะ ถ้าหากเราจะบอกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยเป็นภาพยนตร์เลสเบี้ยนที่สมบูรณ์แบบเรื่องหนึ่งเลย ก็คงจะไม่ใช่อะไรที่เกินจริงเท่าไหร่นักนะคะ เมื่อพูดถึงความดีงามทั้งหมดที่ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยได้สร้างขึ้นมาค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ สิ่งที่เราอยากจะพูดถึงมากสุด และคิดว่าสิ่งนี้เนี่ยน่าจะเป็นจุดแข็งที่ชัดเจนมากของภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ นั่นก็คืองานภาพที่สวยงามมากๆเลยล่ะค่ะ ถ้าว่ากันตามตรงนะคะ เราไม่ค่อยเห็นภาพยนตร์เลสเบี้ยนที่มีงานภาพสวยๆแบบนี้มาสักพักใหญ่แล้ว เพราะว่าภาพยนตร์เลสเบี้ยนส่วนมากนะคะ มักจะเป็นภาพยนตร์ที่ทุนไม่สูง งานภาพเนี่ยจึงออกมาไม่ค่อยอลังการงานสร้างมากเท่าไหร่นะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยจึงถือว่าเป็นอะไรที่หายากมากๆนะคะสำหรับภาพยนตร์เลสเบี้ยนที่มีงานภาพสวยๆแบบนี้ เราจึงอยากจะขอชื่นชมสักหน่อยค่ะ งานภาพของภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะทำออกมาได้อย่างเหมาะสมลงตัว ทั้งการจัดวางองค์ประกอบ การจัดแสง การใช้สี ทุกอย่างเนี่ยมันสวยสดงดงามมากเลยนะคะ แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็ยังคงมีความเป็นธรรมชาติอยู่ นอกจากนี้นะคะ ยังมีส่วนช่วยในการสื่อสารเรื่องราว อารมณ์ และบรรยากาศได้อย่างยอดเยี่ยมอีกด้วยค่ะ เราเนี่ยสามารถสัมผัสได้ถึงความละเอียดละออ ความใส่ใจในทุกฉากทุกตอนของภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ เหมือนกับว่ามันได้ผ่านการคิดมาแล้วเป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ ทุกๆฉากทุกๆตอนที่เราได้ดูนะคะ ก็เหมือนกับการที่เราได้เห็นภาพวาดศิลปะที่เรียงร้อยต่อกันออกมาเป็นเรื่องราวของภาพยนตร์เรื่องนี้หนึ่งเรื่องเลยทีเดียวนะคะ มันเป็นอะไรที่น่าทึ่งมากๆเลยล่ะค่ะพูดถึงศิลปะแล้วนะคะ ไม่ใช่แค่งานภาพของภาพยนตร์เรื่องนี้เท่านั้นค่ะ ที่จะสวยงามราวกับเป็นผลงานศิลปะ แต่ว่าองค์ประกอบหลาย ๆ อย่างในภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยก็ยังได้มีการสอดแทรกความเป็นศิลปะเข้ามาในแทบทุกอนูอย่างแนบเนียนอีกด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นศิลปะ กวี ดนตรี เรียกได้ว่าแทบจะทุกแขนงเลยทีเดียวค่ะ ที่มีการพูดถึง มีการเอ่ยถึง มีการนำมาผสมผสาน แล้วก็มีการนำมาถกเถียงตีความนะคะ จนแทบจะกลมกลืนกลายเป็นเนื้อเดียวกันกับภาพยนตร์เรื่องนี้ไปเลยล่ะค่ะ นี่เป็นอีกสิ่งหนึ่งนะคะ ที่เราชอบมากๆเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้ เพราะเหตุนี้นะคะ มันจึงทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยเปรียบเสมือนกับผลงานศิลปะชิ้นหนึ่งไม่มีผิดเลยนะคะภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ มีเนื้อเรื่องที่ดีค่ะ มีบทที่ดีค่ะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นภาพยนตร์ที่มีการเล่าเรื่องราวความรักของผู้หญิงสองคน และมีแก่นเรื่องที่ยังคงวนเวียนอยู่กับเรื่องราวความรักรูปแบบที่ไม่ถูกไม่ควร ไม่สมควรจะเกิดขึ้น มีความต้องห้ามนิดๆแต่ว่ามันกลับถูกบอกเล่าแล้วก็นำเสนอออกมาได้ลึกซึ้ง และมีชั้นเชิงมากกว่านั้นค่ะ ไม่ว่าจะด้วยวิธีการใดวิธีการหนึ่งนะคะ อันนี้เราก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันค่ะ มันถูกทำให้มีความพิเศษ ไม่ซ้ำซากจำเจ มีความแปลกใหม่ มีความน่าสนใจ แล้วก็มีความน่าติดตามนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยมันพูดถึงแต่เรื่องราวความรักของคนสองคนแบบเพียวๆ ไม่มีเรื่องอื่นเข้ามาข้องเกี่ยวให้รบกวนใจเล่นๆเลยนะคะ อีกทั้งยังมีการถ่ายทอดเรื่องราวออกมาในบรรยากาศ แล้วก็โทนที่ออกไปในแนวทางสวยงาม อ่อนช้อยละเมียดละไม ละมุนละไม วาบหวามชวนฝัน ซึ่งเราคิดว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากๆ แล้วก็ลงตัวสุดๆเลยนะคะการดำเนินเรื่องของภาพยนตร์เรื่องนี้ค่อนข้างที่จะเป็นไปในแนวทางเนิบเรื่อยๆนะคะ ค่อยเป็นค่อยไปไม่รีบร้อน มีการใส่ลูกเล่นมานิดหน่อยทำให้การเดินเรื่องเนี่ยมันไม่แข็งจนเป็นเส้นตรงเกินไปนะคะ โอเคดีเลยล่ะค่ะ แต่ว่าโดยภาพรวมแล้วนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะทำออกมาได้ไม่หวือหวาหรือว่าไม่ได้น่าตื่นเต้นเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าในขณะเดียวกันค่ะ มันไม่ต้องใช้ความพยายามในการดูภาพยนตร์เรื่องมากขนาดนั้นนะคะ คือมันเป็นภาพยนตร์ที่ดูง่ายค่ะ ไม่ใช่ภาพยนตร์ที่ดูยากเลยนะคะ อาจจะแค่ดูแล้วเนี่ยมันไม่ได้ตื่นเต้นเร้าใจ ขนาดนั้นเท่านั้นเองค่ะก็เป็นภาพยนตร์ที่สามารถดูได้แบบเรื่อยๆเพลินๆนะคะภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยก็จะเดินเรื่องแบบค่อยๆเล่าเรื่องราวทีละนิดเหมือนกับภาพวาดที่ถูกวาดขึ้นในภาพยนตร์เรื่องนี้เลยล่ะค่ะที่ค่อยๆวาดขึ้นมาทีละนิดทีละนิดจนเสร็จสมบูรณ์มันไม่ได้แตกต่างกันเลยนะคะในความเชื่องช้าเนี่ยมันก็ยังมีความอ่อนช้อยแฝงอยู่ค่ะการแสดงของนักแสดงหลักในภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะก็ทำออกมาได้ดีเช่นกันค่ะเต็มไปด้วยอารมณ์ความรู้สึกนักแสดงเนี่ยสื่อสารกันผ่านทางสีหน้าแววตาท่าทางออกมาได้ดีมากคือภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะมันจะเน้นไปที่การสื่อสารผ่านทางอารมณ์ความรู้สึก emotional มากกว่านะคะมากกว่าที่จะสื่อสารกันทางคำพูดบทสนทนา conversation อะไรอย่างนี้นะคะสังเกตได้เลยนะคะว่าตัวละครในภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยเขาจะใช้บทสนทนาไม่ได้ฟุ่มเฟือยมากเท่าไหร่นักนะคะไม่ค่อยพูดเยอะเรานะคะค่อนข้างที่จะชื่นชอบที่ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยสื่อสารอารมณ์ความรู้สึกออกมาในรูปแบบของความรักความลุ่มหลงความหลงไหลไม่ใช่ความใคร่ความต้องการความหื่นกระหายนะคะมันเป็นความรู้สึกที่เพียวๆนะคะมันเป็นอะไรที่บริสุทธิ์สวยงามแม้แต่ฉากที่มันวาบหวิวมากๆเนี่ยเราดูแล้วเราก็ไม่ได้เกิดความรู้สึกว่าเฮ้ยมันหื่นกามลามกอนาจารอะไรเลยนะคะเราคิดว่าสิ่งนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีนะคะแล้วก็คิดว่านี่คือสิ่งที่มันควรจะเป็นด้วยค่ะภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยไม่ได้เน้นขายความแบบเป็นเรื่องเพศหรือว่า sex scene หรืออะไรแบบนั้นเลยนะคะเน้นไปทางความรู้สึกการสำรวจจิตใจของตัวละคร emotional ล้วนๆเลยซึ่งเราชอบมากๆนะคะสุดท้ายนะคะบทสรุปของภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นบทสรุปที่ค่อนข้างจะน่าเศร้านะคะแต่ว่าสวยงามค่ะก็สวยงามเหมือนกับเรื่องราวของภาพยนตร์เรื่องนี้ทั้งเรื่องนั่นแหละค่ะความจริงแล้วนะคะภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยมันก็เป็นภาพยนตร์ที่สุขปนเศร้าหวานปนขมมาตลอดทั้งเรื่องอยู่แล้วนะคะแต่ว่าในความคิดของเราเนี่ยมันมีบทสรุปที่กลางๆนะคะไม่ได้เศร้าเกินไม่ได้สุขเกินมีนัยยะและความหมายบางอย่างแฝงเอาไว้ให้ได้ตีความกันอยู่เต็มไปด้วยพลังงานบางอย่างเป็นบทสรุปในรูปแบบของถึงแม้ว่าเรื่องราวความรักจะจบลงไปแล้วเนี่ยแต่สุดท้ายมันก็ไม่ได้หายไปเลยจริงๆนะคะมันก็ยังคงอยู่ในความทรงจำเสมอไปใช่แล้วล่ะค่ะเศร้าได้แต่ให้จดจำเอาไว้นะคะโดยรวมแล้วนะคะภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยเป็นภาพยนตร์เลสเบี้ยนเรื่องหนึ่งที่ดีลงตัวสวยงามและสมบูรณ์แบบค่ะใครที่ชอบดูภาพยนตร์เลสเบี้ยนแบบเข้มข้นเหมือนเราไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่งนะคะควรค่าแก่การหามาดูมากๆเลยค่ะแต่ถ้าหากจะถามเราว่า Portrait of a Lady on Fire เนี่ยดีกว่าแครอลไหมส่วนตัวแล้วนะคะมันสู้ได้สูสีพอฟัดพอเหวี่ยงกันเลยละค่ะอาจจะฆ่าแครอลไม่ตายนะคะแต่ว่าแครอลเนี่ยก็โคม่าเลยทีเดียวนะคะสำหรับเราแล้วนะคะเราชอบ Portrait of a Lady on Fire มากนะคะแต่เราเนี่ยขอยกให้เป็นที่2รองจากแครอลอยู่ก็แล้วกันนะคะด้วยความที่แครอลเนี่ยมันเป็นภาพยนตร์เลสเบี้ยนเรื่องแรกที่เราเริ่มจะมาดูแบบจริงๆจังๆด้วยมันจึงมีความหมายกับเราค่อนข้างที่จะมากนะคะดังนั้นเนี่ยเราก็เลยอยากที่จะ ยกให้แครออยู่บนหิ้งแบบนั้นต่อไปนะคะแต่สำหรับ Portrait of a Lady on Fire เนี่ยก็คือพุ่งขึ้นมาอยู่ในใจเราเช่นกันนะคะ เอาล่ะค่ะสุดท้ายนะคะก่อนที่จะจากกันไปเราขอพูดถึงสิ่งที่น่าสนใจหรือว่าจุดเด่นในภาพยนตร์เรื่องนี้กันบ้างดีกว่านะคะประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็น่าหยิบยกขึ้นมาพูดถึงมากๆเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะซึ่งเราคิดว่ามันก็น่าจะเป็นจุดเด่นอย่างหนึ่งที่ทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยน่าสนใจแล้วก็มีอะไรชวนน่าฉุกใจคิดขึ้นมานะคะนั่นก็คือผู้ชายที่ปรากฏตัวออกมาในภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะมีตัวละครชายโผล่ออกมาให้เห็นน้อยมากๆเลยนะคะโผล่ออกมาเพียงไม่กี่ฉากโผล่ออกมาเพียงไม่กี่นาทีอีกทั้งยังโผล่มาในบทบาทที่ไม่ได้สลักสำคัญอะไรอีกด้วยนะคะเช่นเป็นคนพายเรือเป็นคนยกกระเป๋านะคะเป็นต้นค่ะทั้งหมดนี้เนี่ยมันเป็นบทตัวประกอบทั้งนั้นเลยนะราวกับว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยต้องการที่จะถ่ายทอดเรื่องราวของผู้หญิงโดยที่ไม่มีผู้ชายเข้ามาข้องเกี่ยวเลยนะคะหรือว่าถ้าจะข้องเกี่ยวเนี่ยก็ขอให้ข้องเกี่ยวน้อยที่สุดค่ะให้เหมือนกับว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นและเป็นไปรวมไปถึงตัวละครทุกตัวเนี่ยกำลังอยู่ในโลกอุดมคตินะคะอยู่ในโลกยูโทเปียอะไรทำนองนั้นค่ะซึ่งมันเป็นความรู้สึกเป็นบรรยากาศแล้วก็เป็นกลิ่นอายที่แปลกแต่ว่าดีนะคะเราคิดว่ามันคือความยูนิคอย่างหนึ่งของภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วก็เป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของภาพยนตร์เรื่องนี้เลยนะคะแต่ว่าในขณะเดียวกันค่ะก็ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าถึงแม้ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยจะให้ความสำคัญกับผู้ชายน้อยแค่ไหนแต่ว่าผู้ชายเนี่ยก็ยังคงมีอำนาจและอิทธิพลแผ่ปกคลุมไปทั่วภาพยนตร์เรื่องนี้อยู่ดีค่ะทั้งสามีชาวสเปนของเอโลอิสที่เธอถูกบังคับให้แต่งงานด้วยถึงแม้ว่าคนดูนะคะจะไม่เคยเห็นหน้าค่าตาของสามีเอโลอิสเลยว่าเขาเนี่ยเป็นใครมาจากไหนยังไงอันที่จริงแล้วนะคะไม่ใช่แค่คนดูอย่างเดียวค่ะยังรวมไปถึงตัวของเอโลอิสเองด้วยนะคะเท่าจะว่าไปแล้วนะแต่ว่าเธอก็ถูกจับแต่งงานกับเขาอยู่ดีนะคะหรือแม้แต่พ่อของเด็กในท้องของคนใช้นามว่าโซฟีนะคะเธอเนี่ยตั้งครรภ์กับผู้ชายคนหนึ่งโดยไม่พร้อมนะคะแล้วก็ตัดสินใจทำแท้งค่ะแต่ว่าในท้ายที่สุดนะคะคนดูเนี่ยก็ไม่ได้รู้อยู่ดีนะคะว่าพ่อของเด็กคนนี้เนี่ยเป็นใครอะไรยังไงมันแสดงให้เห็นถึงกรอบกำหนดกฎเกณฑ์บางอย่างในสังคมนะคะที่ไม่ว่ายังไงเนี่ยผู้ชายก็ยังคงมีอำนาจเหนือผู้หญิงอยู่ดีนะคะไม่ว่าจะในทางใดก็ทางหนึ่งค่ะมันคือความจริงอันโหดร้ายที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะซึ่งมันก็ได้ถูกสื่อสารออกมาอย่างแยบยลในภาพยนตร์เรื่องนี้อีกด้วยค่ะประเด็นนี้เนี่ยน่าสนใจนะคะแล้วเราก็คิดว่ามันน่าหยิบมาถกเถียงกันนะใครมีความคิดเห็นอะไรยังไงเนี่ยสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ เอาละค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวภาพยนตร์เรื่องนี้ของเราค่ะสำหรับคนที่ยังไม่เคยดูภาพยนตร์เรื่องนี้มาก่อนนะคะอย่างที่เราบอกไปค่ะถ้าใครเป็นสายชอบดูภาพยนตร์เลสเบี้ยนจ๋าๆจัดๆแบบเราแล้วเนี่ยเราคิดว่าไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่งค่ะควรที่จะหาภาพยนตร์เรื่องนี้มาดูด่วนๆเลยนะคะเพราะว่ามันเป็นภาพยนตร์เลสเบี้ยนที่ดีมากมันเป็นภาพยนตร์เลสเบี้ยนที่น่าประทับใจมากๆแล้วมันก็เป็นภาพยนตร์เลสเบี้ยนที่น่าทึ่งมากอีกด้วยนะคะคือมันดีงามไปหมดนะคะทุกอย่างเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบทไม่ว่าเป็นเรื่องของการถ่ายทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแสดงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสื่อสารประเด็นอะไรต่างๆเราคิดว่ามันดีหมดเลยนะคะไม่ใช่ในแง่ของการที่มันเป็นแค่ภาพยนตร์แต่มันเป็นอะไรที่เหนือไปกว่านั้นนะคะอย่างที่เราบอกนะคะมันเหมือนกับว่าเป็นศิลปะชิ้นหนึ่งไปเลยนะคะมัน beyond ไปอย่างนั้นเลยอะค่ะก็ถ้าอยากรู้ว่ามันจะเป็นอย่างที่เราพูดไหมเนี่ยก็ลองไปหามาดูกันได้นะคะเราแนะนำค่ะเรื่องนี้เรา recommend อย่างยิ่งนะคะส่วนคนที่เคยดูภาพยนตร์เรื่องนี้จบมาแล้วนะคะและได้ฟังรีวิวของเราจบแล้วถ้าหากว่ามีความคิดเห็นที่เหมือนหรือต่างจากรีวิวของเราอะไรยังไงเนี่ยก็สามารถเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้อย่างอิสระแล้วก็เต็มที่เลยนะคะสุดท้ายนี้นะคะเราก็ต้องขอฝากเอาไว้ด้วยค่ะสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ที่มีชื่อเรื่องว่า Portrait of a Lady on Fire ค่ะก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะสามารถติดตามรับฟังรายการ The Screen Addicts ได้ทางช่อง YouTube The Cat Bean ค่ะแล้วก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของรายการ The Screen Addicts ได้ทาง Facebook แล้วก็ Twitter The Cat Bean เช่นกันนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง The Cat Bean ก็สามารถกดติดตามได้เลยนะคะเพื่อไม่ให้พลาดทุกตอนใหม่ๆของรายการ The Screen Addicts ค่ะและสำหรับคนที่สนใจอยากจะสนับสนุน The Cat Bean นะคะให้สามารถทำรายการที่มีเนื้อหาคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ออกมาได้อีกก็สามารถสนับสนุนได้นะคะด้วยการ donate ค่ะทั้งผ่านทาง True Money Wallet แล้วก็ผ่านทางบัญชีธนาคารนะคะสำหรับคนที่สนใจเราจะทิ้งรายละเอียดทั้งหมดเอาไว้ใต้ description ของคลิปนี้นะคะถ้าสนใจสามารถคลิกเข้าไปดูได้เลยค่ะแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะคะสวัสดีค่ะ